อาตมาเคยพูดย้ำซ้ำซากมาตลอดว่า คนนี่นะเกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ย แล้วไม่รู้จักความเป็นคน และความเป็นสังคมคน เป็นคนแล้วก็ ความเป็นสังคมที่เรา จะต้องรู้เขารู้เราเนี่ย ถ้าเกิดมาไม่รู้สองอย่างนี้แหละคือคนเอาวิชา คุณจะจบด็อกเตอร์ทางแขนงไหนก็แล้วแต่ร้อยอย่างเลย ความรู้ทางเทคนิคทางวิชาการแบบไหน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 แล้วแต่ แต่คุณไม่รู้จักความเป็นคน และความเป็นสังคมที่เราอยู่ ที่คนเป็นกันเนี่ย สังคมคนหมู่นี้สังคมหมู่นี้สังคมหมู่นี้เขาเป็นอย่างนี้ คุณเกิดมาชาติหนึ่งเสียชาติเปล่า นะ เกิดมาชาติหนึ่งเสียชาติเปล่า ได้ความรู้ทางเทคนิคได้ความรู้ทางวิชาการเพื่อมาแลกกับลาภยศสรรเสริญโลกียสุข แล้วก็จบชาติไป ได้มากสุขมากสุขโลกี สุขว่าได้ลาภเยอะได้ยศเยอะได้สรรเสริญเยอะ กิเลสก็ยิ่งเยอะติดตัวไปติด จิตวิญญาณไป ก็หลงก็สิ่งที่เราเคยได้ ถ้าไม่เคยได้ก็ทุกข์ ก็พยาบาท จะต้องแย่งให้ได้จะต้องแย่งให้ได้ ตกลงเกิดมาในชีวิตเป็นคน จมอยู่ในโลกียะแบบนี้ ตายแล้วตายแล้วมีแต่ความมากขึ้นน้อยลงนิดหน่อย ที่จริงก็มีแต่การเติมน้ำหนักความอยาก ได้โลกียะ ได้โลกีย ทรัพย์ หรือเป็นโลกียะเวทนา เป็นความรู้สึกสุขสึกทุกข์ บางคนนี่ ยุ่งยากวุ่นวายนี่เขาชอบนะ นะรุนแรงเขาชอบอย่างนี้เป็นต้นพวกซาดิสม ยิ่งหนักก็ไปมาโซคิส ตัวเองเจ็บปวดตัวเองเลยด้วยนั่นแหละยิ่งมันยิ่งสุขยิ่งชอบ เนี่ยคนพวกนี้เกิดมาจะสูญเปล่าอย่างนี้ต่อให้คุณไปเรียนวิชาทางเทคนิควิชาการทางโลกจบมาอีกกี่ ร้อยวิชาพันวิชาก็ตาม มันก็ใช้ในช่วงชีวิตที่คุณมีชีวิตอยู่แลกได้ลาภยศสรรเสริญสุขแล้วคุณก็เสพ เสพติดด้วย ตายไปแล้วก็เลยเสพติดแต่รสชาติที่คุณเคยได้โลกียะ โลกียะ โลกียทรัพย์ คุณก็ติดไปอีก วันชีวิตเกิดมาแต่ละชาติถ้าไม่รู้จักโลกุตตรธรรม ไม่รู้จักความเป็นคนและจะอยู่กับสังคมอย่างไร จนจบกิจกตังกรณียังพระบาลีว่ากตังกรณียัง จนกระทั่งเสร็จจบกิจว่าเออ คนมันก็มีสังคม เรียกว่าสังคมศาสตร์อย่างนี้ ซึ่งมีเรื่องหลักๆก็เศรษฐศาสตร์กับรัฐศาสตร์สองกิ่งใหญ่เนี่ย เศรษฐศาสตร์ก็เสพ รัฐศาสตร์ก็แย่ง เท่านั้นเอง สรุปแล้ว แล้วก็หลงไหลอยู่กับการได้เสพกับการแย่ง ก็เอาวิชาไปตลอดแต่ละชาติแต่ละชาติ ไม่สิ้นสุด เทวนิยมฝั่งเทวนิยมที่เป็นศาสนาพระเจ้า ที่ คนไทยก็ยัง ฉลาดน้อยไป เห็นว่าเป็น ประเทศที่เขามีความรู้ สูงสุด แล้วก็ไปดีอกดีใจได้ ถึงขั้นปริญญาเอกมาจาก เมืองนอกแล้วก็เอามาสอนกันแนะนำกัน ชีวิตของเขาก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้นตลอดไม่จบไม่จบกิจ ศาสนาพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าในผู้ค้นพบความจบกิจ อย่างเป็นอรหันต์ก็เป็นผู้จบกิจ จบกิจทุกอย่าง เศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์สังคมศาสตร์ แม้จะไม่เป็นทาง วิศวศาสตร์ วิศวกรรม ก็จบด้วย นะ ก็จบเพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็น ไม่ได้อยากเป็นหรือว่าไม่เห็นว่ามันก็เอาเราก็อาศัยกันได้ เราก็มีสิ่งที่เรามีอย่างอาตมาในทุกวันนี้เนี่ยอาตมามีแต่ธรรมธรรมศาสตร์ เป็นธรรมะโลกุตระศาสตร์ อาตมาก็อาศัยอย่างนี้ ชีวิตก็จบกิจ สิ่งที่จะกินจะอยู่อาศัยก็จบและสบาย กินวันละมื้อ ทำงานแลกกินไปวัน เหลือถ้าตีค่าตีราคาแล้วเกินที่กินที่ใช้ที่อาตมาทำงาน นะ ตีราคาแล้ว ตามราคาที่ควรจะเป็นตามสัจจะนะ ไม่ใช่ตีราคาอย่างโลกสมมุติกัน โลกสมมุติกันคนที่ไร้ค่าก็ให้ราคากันแพงอะไรอะไร ซึ่งสับสนมันไม่ใช่สัจจะที่ถูกต้อง คนที่มีราคามีค่าตัวที่แพง อย่างพระพุทธเจ้านี่จะตีราคา คำสอนของท่าน ประโยคละเท่าไหร่ บรรทัดละเท่าไหร่ คำพูด แต่ละครั้งแต่ละคราว ค่าที่ท่านบรรยาย จะให้ครั้งละเท่าไหร่ มันหาค่าบ่มีได้ นะ ผู้ที่มีความรู้อันเป็นโลกุตรธรรมที่รองลงมา ก็ เป็นความรู้ที่หาค่าบ่มีได้เทียบกับ ค่าแบบโลกโลกมันเทียบไม่ได้ นะ แต่พูดไปแล้วคนเขาก็ ยังเห็นค่าทางโลกตีราคากันนั่นแหละ มันสังคมที่ไปสนใจในเรื่องของราคา ในเรื่องของค่าแรงงานค่าความรู้ค่าอะไรต่ออะไรของเขาไป ไม่มาสนใจเรื่องพฤติกรรมจริง เขาก็จะ สับสนอยู่งั้น เช่นเศรษฐกิจเนี่ยเขาไปสนใจอะไร เรื่องเศรษฐกิจก็ไปสนใจ ยอดเงินรวม ที่เรียกว่ารายได้ หรือเรียกกันอย่างเท่ๆว่า จี ดี พี ก็ไป แย่งชิงกันไอ้ตัวเลขตัวนี้ ถ้าเอาตัวเลข จี ดี พี มาเทียบเนี่ย ชาวอโศก มีรายได้องค์รวม ของภายในกลุ่มอโศกเอง Domestic นะ แล้วก็ จาก Product จากผลผลิตของพวกเรานี่แหละ เอาไปขาย ดันขายถูกต่ำกว่าราคาตลาด ดีไม่ดีแจก เพราะงั้นตกลงชาวอโศก จี ดี พี เนี่ย สูงหรือต่ำ แล้วมันอยู่ได้ยังไง และพวกคุณเนี่ย ถือว่าเศรษฐกิจ ของพวกคุณเนี่ยดีหรือ ไม่ดี เอ้าดียังไงล่ะมันต่ำอะ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงของคนทั้งกายและจิต กายกรรมของคุณคุณก็ทำจริงอย่างที่ว่าและคุณก็มีจิตมีวรรณะเก้า วรรณะเก้าคือคลาสสิกคือคนชั้นหนึ่งคนชั้นเอก วรรณะเก้าเป็นคนชั้นหนึ่งเป็นคนชั้นเอก คุณมีวรรณะเก้าคุณมีความมีสุภระมีความ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยเลี้ยงดูกันสบายง่ายๆไม่ยากเลยพวกคุณเนี่ย นะ เลี้ยงดูยิ่งกว่าไก่ในบ้าน ให้มันจิกหากิน ว่างๆก็โปรยเมล็ดข้าวให้มันบ้าง สบายสบาย หากินเองที่จริงปลูกสร้างเองด้วยเดี๋ยวซ้ำแล้วมาแบ่งกันกินเหลือเฟือ แจกจ่ายข้างนอกก็ได้ด้วย เลี้ยงง่าย ทำให้พัฒนาความเจริญทางความรู้สุโปสะ ง่าย และถูกต้องด้วย ทางโลกีเนี่ยโอ้โหให้เจริญทางสุโปสะยาก ไม่ถูกต้องเพราะว่ากลายเป็นเชโกกลายเป็นเรื่องความฉลาดแบบโลกี แล้วก็ไปแข่งไปแย่งกัน ไปสร้างอาวุธฆ่ากันไปแย่งเหล็กรายได้เงินเงินตัวทองตัวเงินตัวทองกัน เขาไปแย่งจริงๆขออภัยเรียกทั้งตัวทองตัวเงิน แลก เดี๋ยวจะเข้าใจตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ไปแย่งแลกไอ้เงินเงินเงินทองทองกัน ไม่สำคัญในพฤติกรรมจริงของคน เขาทำอะไร มีสาระอะไร ชีวิตได้อาศัยใช้สอยหรือว่าจะไปไล่ ไอ้เงินเงินทองทองในแบงก์โน้ตเนี่ย มันคือเศษกระดาษชำระ เป็นแต่เพียงว่าใช้หนี้ได้ตามกฎหมายเท่านั้นเอง มันเป็นกระดาษชำระหนี้ได้ตามกฎหมายเท่านั้นมันเศษกระดาษชำระจริงๆเพราะฉะนั้นพวกเราไม่สำคัญในแบงก์โน้ตไม่สำคัญในธนบัตรใช่ไหมเห็นธนบัตรเป็นเรื่อง ที่ผมมีก็ได้ไม่มีก็ได้มีก็ใช้ได้ไม่ ลำบากลำบนอะไรไม่ ไม่ใช่ใช้ไม่เป็นใช้เป็น แล้วก็ไม่ได้ไปแย่งไปชิงใคร พอมีสะสมก็รู้ว่าโลกก็สมมุติเป็นค่าก็เก็บไว้ ไม่ทิ้งไม่ขว้างอะไรเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นชีวิตที่ง่าย สุโปสะ เป็นความรู้ที่รู้ฉลาดโลกุตระ ไม่ใช่เป็นความรู้โลกียะที่พัฒนาให้รู้ยาก เข้าใจยาก ให้มีฌานก็ได้ฌานโดยยากโดยลำบากเพราะไม่เข้าใจคำว่าฌาน จะเข้าใจฌานแบบโลกีที่เรียนกันอยู่ในโลก ฌานของพระพุทธเจ้ากับฌานของ โลกียะนั่น มันคนละโลกเลย ฌานของพระพุทธเจ้านั้นเป็นฌานวิสัยเป็นอจินไตยเป็นเรื่องที่เดาไม่ได้หรอก ฌานคือพลังงานของจิต ที่มี ฤทธิ์มีน้ำหนักถึงขั้น รู้จัก อาการของกิเลสในจิตแล้วกำจัดกิเลสลงได้ ด้วยฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ จบ เรียกว่าบุญ บุญคือเพชฌฆาตมือสุดท้ายของฌาน หั่น หัวกิเลสขาดแล้วตายไม่มีฟื้น บุญ ผู้ที่ทำบุญเสร็จจบสิ้นอาสวะคนนั้นก็หมดบุญ พระอรหันต์เป็นคนไม่มีบุญหมดบุญ เป็นคนสิ้นบุญสิ้นบาปบาป ปุญญาปาปะปริคีโนเป็นคนสิ้นบุญสิ้นบาป พระอรหันต์แต่ละองค์ท่าน บรรลุเสร็จท่านก็บอกโอ้เรา จบแล้วเราไม่เป็นเป็นคนไม่มีบุญไม่มีบาปแล้ว พระพุทธเจ้าก็เช่นกันท่านก็ตรัสของท่าน อ๋อท่านจบกิจของท่านแต่อรหันต์ของท่านอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนอรหันต์ของ ธรรมดานี่มันมีหลายขั้นตั้งแต่อรหันต์ขั้นต้น ขั้นอนุโพธิสัตว์ขั้นอนิยตโพธิสัตว์ขั้นนิยตโพธิสัตว์ขั้นมหาโพธิสัตว์อะไรนี่ที่อาตมา เอามาสาธยายในชาตินี้ อธิบายที่ยิงอธิบายไปหมดแล้วเขียนไว้ก็มากมาย ซึ่งลึกซึ้งซับซ้อนนะ บางคนที่ไม่ได้ศึกษาความเป็นคนหรือความเป็นสังคมที่คุณจะเกิดอีกกี่ชาติ ถ้าคุณวิบากไม่ดีคุณก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็จะเวียนวนไม่ได้เกิดเป็นร่างของคนอีกตามกรรมวิบาก มันก็รู้ได้ยากรู้ไม่ได้ง่ายๆจะวนเวียนอยู่ไปอย่างนั้นนะใช้วิบากไป ว่าถ้าไม่มาเรียนรู้อันนี้นะมันจะวนอยู่จนคนนับไม่ถ้วนเลยชีวิต ชีวิตไม่มีจบกิจ จบกิจคือหยุดวนเวียน ชีวิตของอรหันต์คือผู้ที่สามารถจะตายแล้วแยกธาตุจิต จิตนิยามของตนเองออกเป็นอุตุนิยาม เป็นดินน้ำไฟลมไปได้เลยไม่มาจับตัวกันเป็นจิตนิยามอีก อัตภาพเราก็สูญสิ้น สลายไม่เวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสาร ในภพชาติในในอีกเลย หรือจะอยู่ก็อยู่อย่างหนึ่งไม่มีตกต่ำ ไม่มีทำความชั่ว ไม่สุขไม่ทุกข์ มีแต่เป็น จะว่าจริงๆแล้วมีวิญญาณ แต่ยิ่งกว่าวิญญาณเพราะว่ายิ่งกว่าโรบอทยิ่งกว่าหุ่นยนต์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์กับโลกมีแต่ความรู้ว่าเออสิ่งนี้ดีสิ่งไม่ดีไม่ทำจริงๆ ตามสมมุติของแต่ละกลุ่ม ซึ่งไม่เที่ยงสมมุติกันคนละอย่าง ชัดเจนหมดแล้วก็ เป็นคนไม่มีโทษไม่มีภัย ถ้าจะอยู่ก็มีแต่ประโยชน์คุณค่าให้แก่โลกนี่เป็นความตรัสรู้ของพระเจ้าที่สอนและให้คนกระทำตนเป็นอย่างนี้ คุณจะอยู่ก็ จบอรหันต์แล้วคุณจะเวียนเกิดเวียนตายคุณอยู่ไปสิ เพราะมีแต่คุณค่าประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติกับโลก ถ้าไม่อยู่ปรินิพพานเป็นโยสารแยกธาตุเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยสูญสิ้นคุณก็จบอัตภาพของคุณ นี่แหละคือจบกิจที่สมบูรณ์แบบของพระพุทธเจ้า ส่วนไอ้วิชาการทางเทคนิควิชาการทางอะไรความรู้พวกนั้นนะ มันก็คือโลกียะที่คุณเอามาไว้สำหรับแลกลาภยศสรรเสริญโลกีสุขเลี้ยงชาติแล้วก็วนเวียนอยู่นี่ขึ้นนรก ขอไปตกไม่ใช่นึงขึ้น ตกนรกขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์ตกนรก ไปอย่างนั้นเนี่ยตลอดอีกนับชาติไม่ถ้วน คุณก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะ วิบากดีหน่อย ได้สวรรค์หน่อย วิบากดีมากหน่อยได้สวรรค์ซึ่งเป็นของหลอกเป็นของลวงเป็นมายาทั้งนั้น สุขก็มายาทุกข์ก็มายา แล้วก็ไม่พ้นจากมายา มันมาน่าเสียดายชีวิตเนี่ยแต่ละหน้าเนี่ยผู้ที่รู้แล้วพ้นได้อะไรได้เนี่ยอย่างพวกเรานี่เป็นอรหันต์ไป ก็ค่อยชั่วหรือไม่โสดาสกิทาอนาคาก็ไปตามลำดับ ส่วนผู้ยังไม่เข้ากระแสเลยเนี่ยนะ คุณหัวหกก้นขวิด วนเวียนอย่างนั้นตลอดเพราะงั้นคุณจะไป เรียนรู้วิชาโลกทางโลกโลกอีกกี่ชาติกี่วิชากี่เก่งเท่าไหร่ ก็รองรับได้ลาภยศสรรเสริญโลกีสุขมาบำเรอกิเลสคุณเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มาทางโลกุตระเนี่ยคือปุถุชน ปุถุแปลว่าหนาแปลว่ามากแปลว่าใหญ่แปลว่าโต อะไรใหญ่อะไรมากอะไรโตรู้ไหมกิเลส ไม่มีสิ้นสุดปุถุชน ฟังไว้สำหรับท่านผู้ไม่ได้เคยได้ยินที่อาตมา บรรยายเลย หรือได้ยินแล้วก็ยังไม่ชัดฟังให้ชัดๆส่วนคนที่นี่เนี่ยไม่มีปัญหาแล้ว ก็สมัครใจจะไปเรือนสุดชีวิตอยู่ที่นี่อยู่แล้ว เรือนสุดชีวิตคือที่เผา ตายแล้วก็เผากันที่นี่ นะเพราะว่ามัน สบายแล้วที่นี่เป็นที่ สังคม ชุมชนหมู่กลุ่ม ที่เป็นมิตรดีสายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดี ที่เป็นกลุ่มชุมชนที่พระเจ้าตรัสสรุปไว้ ว่าเป็นชุมชนที่มีสาราณียธรรมหก อยู่กันอย่างเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม ทรัพย์สิน ผลผลิตได้มากเอามารวมกัน ทำได้ก็มารวมกัน แล้วก็กินใช้ร่วมกันเอามารวมกันบริหาร ทรัพยากรพวกนี้ออกไป ใช้กินใช้พวกเราซึ่งก็สบายแล้วอาศัยใช้กินพอเหลือ แผ่เผื่อแผ่แก่ผู้อื่น โดยการเกื้อกูลแจกจ่ายหรือขายถูก สังคมโลกเขาต้องการที่จะจบกิจเศรษฐกิจเหมือนเราเหมือนกัน เรากล่าวว่าจบกิจได้ เพราะไม่มีปัญหาในเรื่องของ เศรษฐศาสตร์ทางพวกเรา ไม่เรื่องไม่มีปัญหาทางด้านรัฐศาสตร์พวกเรา แต่ทางโลกเขา ยังวุ่นอยู่เลย เดี๋ยวก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจเดี๋ยวก็แก้ปัญหา การเมืองรัฐกิจแล้วก็แก้ปัญหาแก้ไม่จบหรอก ก็แก้ปัญหาให้ตายก็ไม่ไม่จบ เอ้าเดี๋ยวจะขยายต่อว่าแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพิ่งจะได้ไปข้อเจ็ด เดี๋ยวจะมีข้อแปดข้อ ไปถึงข้อห้าสิบกว่าแล้ว <laughs> เขียนต่อไปเรื่อยไปถึงข้อข้อห้าสิบกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยขยายเอ้า มาที่ เอส เอ็ม เอส ยังไม่ได้ทักทายเลย คนที่เชื่อมโยงกันอยู่นี่ เอส เอ็ม เอส มานะ มีข้อความสั้นๆมาหาเราอยู่เรื่อยเนี่ย เอส เอ็ม เอส ข้อความสั้นๆมา ก็ โอภาปราศัยกัน จากกิ่งธรรม นี่ยังไม่ได้ต่อเอาเอากิ่งธรรมก่อนดิ กราบนมัสการพ่อท่านที่เคารพและศรัทธายิ่งลูกได้ฟังเรื่องกาย ที่พ่อท่านสอนและสมณะนำมาย่อย แล้วก็เข้าใจค่ะ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่บางกรณีค่ะ เช่นการแยกกาแยกจิตออกจากเวทนา การแยกจิตออกจากเวทนา คนที่ถามมานี่เป็น พยาบาลนะ การแยกจิตออกจากเวทนา ที่เจ็บปวด ความรู้สึกเวทนาที่เจ็บปวดกรณีที่เกิดความทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวด ความเจ็บปวดที่ เกิด ถือว่าเป็นรูป ความเจ็บปวดที่เกิดถือว่าเป็นรูป ที่ถูกนามคือใจ ไปรับรู้ ความเข้าใจนี้ถูกต้องไหมคะ ถูก ความเจ็บปวดนั้นคือนามรูป คือรูปที่เป็นนามนามที่เป็นเวทนา รูปที่เป็นเวทนาคือนามรูป เป็นรูปถูกไหมถูกเป็นนามรูป ไม่ใช่วัตถุรูป เวทนาเป็นนามรูปนะ รูปที่ถูกนามคือใจไปรับรู้ความเข้าใจนี้ถูกต้องไหมคะถูก ถ้าอรหันต์ แยกรูปแยกนามได้ ก็แยกความเจ็บปวดออกจากความรู้สึกของใจได้ ถือว่าไม่เจ็บปวดได้ แบบนี้เข้าใจถูกไหมคะ ไม่ถูก เพราะพระอรหันต์ไม่ได้ไปเล่น ฤทธิ์ ไม่ได้ไปเล่นความสะกด ถ้าอย่างนั้นไปฝึกสะกดไม่รับรู้ความรู้สึกหรือไม่รับรู้เวทนา แบบสมถะ ทำได้ แต่มันผิดธรรมชาติ มันผิดธรรมชาติ อันเวทนาทำหน้าที่ตามตามธรรม ตามธรรมชาติ แต่นี่คุณไป สะกดจิตของคุณนั่นแหละไม่รับรู้ตามธรรมชาติคือสามัญทุกคนเขาถ้าได้ทับกระทบแบบนี้ นะได้รับการกระทบหรือบีบคั้นแบบนี้ เจ็บปวดอย่างนี้พอๆกันทุกคน ความจะยึดถือ บ้างน้อยกันอาจต่างกันบ้างนิดหน่อย แต่ก็จะแบบนี้ปกติหรือสามัญเหมือนเหมือนกัน แต่นี่คนไปทำให้ เป็นคนที่แตกต่างกับสามัญเข้าไป จะเรียกว่าคนพิการก็ได้ การวิชามิจฉาทิฏฐิที่ไปนั่งสะกดจิตแล้วก็รู้สึกไม่รู้จักเจ็บเลยไม่รู้จักปวดเลย ยกตัวอย่างง่ายจะไปนั่งสมาธิ มันก็ทับ นะทับ กล้ามเนื้อทับเส้นปวดเจ็บ ปวดเจ็บ เขาก็ทนเอา ทนเอาดีไม่ดีก็ สรีระเสีย ต้องเข้ารักษาลงหมอ
เพราะนั้นครับ ส่วนมากคนไทยมักจะเข้าใจผิดว่าพระอรหันต์นี่แหละคือผู้ที่มีประสาทชาด้านชาไปหมด
นั่นแหละคือทำให้คนประสาทด้านชาคือคนพิการชนิดหนึ่ง
ทุก ครับ ซึ่งมันไม่ถูก
มันเนี่ยแยกแยะอันนี้ชัดเจนขึ้นอย่างสุแดนธรรมก็แยกแยะนะ เพราะงั้นในยะละเอียดละออพวกนี้เนี่ยถึงค่อยๆศึกษาไปเราจะค่อยๆรู้นะ
ความจริงควรจะบอกว่าพระอรหันต์เนี่ย เจ็บปวดกายแต่ไม่เจ็บปวดทางใจ
อันนั้นได้เนี่ยก็ชัดเจนขึ้น กายมันก็เป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของเหตุปัจจัยที่เป็นสามัญเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันตรงๆกัน ไอ้ที่ไปทำพิกลพิการจากส่วนใหญ่หรือคนธรรมดาสามัญเขาเป็น คุณก็พิกลพิการไปจากเขาแล้วไปนับว่าเป็นเก่ง ไม่ใช่ อ่ามันสูงกว่านั้นเป็นโลกุตระจิตหรือ โลกุตระธรรม ที่สูงว่าอ้าวก็เป็นอย่างนี้ก็คืออย่างนี้ นะเป็นอย่างนี้ก็คืออย่างนี้รู้ความจริงตามความเป็นจริง อย่าไปพิกลพิการอย่าไปอุตริแตกต่างกับส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้เอาก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้สิ แล้วก็เป็นอย่างเขาเนี่ยแต่เรายึดมั่นหรือไม่ยึดมั่น ยึดมั่นมากทุกข์มาก ไม่ยึดมั่นมาก ทุกข์น้อยลง ไม่ยึดมั่นเลย มันก็เป็นตามสัจจะมันเป็นอย่างนั้นเรียกมันว่าสุขเรียกมันว่าทุกข์ แล้วก็กลางๆ เพราะงั้นจะบอกว่าแยกจิตแยก กาย นะถ้าเข้าใจถูกแสดงว่าเป็นอรหันต์แล้วระงับความเจ็บปวดได้โดยการแยกรูปออกจากนาม คือใจได้ใช่ไหมคะไม่ใช่อธิบายแล้ว สิ่งที่ทุกคนกลัวก่อนตายคือความเจ็บปวดทรมาน ทำอย่างไรจึงจะแยกความเจ็บปวดทรมานก่อนตายได้โดยไม่เจ็บปวดคะ อันนี้ตอบขอตอบเข้าเป้าลึกๆเลย คุณต้องปฏิบัติทำให้คุณมีวิบากน้อยลงน้อยลงและคุณจะมีเหตุปัจจัยพวกนี้น้อยเพราะจะตายโดยไม่ค่อยเจ็บปวดเพราะกรรมวิบากคุณดี แต่ถ้าคุณกรรมวิบากของคุณยังมี อย่างไรก็จะต้องมีไปตามนั้น ตามวิบากของคุณนั้นมันจะต้องมีมากหรือน้อยอย่างไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นจะไป สะกดไว้ ระงับ ขอผัดหนี้ มันไม่ใช่ความ ความเป็นจริงที่ถูกต้องตามกาลเทศะฐานะของมัน ทุกระยะเวลา ซึ่งไม่ควรทำ ควรจะเผชิญ นะ ลูกเองก็กลัวความเจ็บปวดทรมาน ก่อนตายเช่นกันค่ะไม่ต้องกลัวหรอกถ้าคุณมีวิบากก็เจอ คนไม่มีวิบากก็ไม่เจอปฏิบัติทำให้มันดีเท่านั้นแหละพอแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่กลัว ต้องกราบขอไปเพราะท่านที่แทรกคำถามไว้หลายคำถามจริงๆค่ะ เอาตกลงในกี่ประเด็นที่คุณว่าคุณหลายคำถามเนี่ย ตอบหมดหรือเปล่า
หมดแล้วครับเขาถามเรื่องแยกรูปแยกนามแยกจิต
อ่าคงหมดแล้วนะค่อยๆตอบย่อยๆมาเรื่อยๆ
ครับ